บางวัดนี่เรียกว่าวางแผนหลอกประชาชนยิ่งใหญ่เลยทีเดียวหลอกทำพิธีใหญ่โตมโหฬารให้ดูมันแปลกๆคึกครื้นด้วยประการต่างๆก็ดึงคนประเภทอย่างนั้นเข้ามา ได้คนประเภทที่ปัญญาอ่อนว่างั้นเถอะเข้ามานับถือปัญญาอ่อนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนได้การศึกษานะบางคนก็ได้ปริญญาสำเร็จมหาวิทยาลัยเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่เป็นนายทหารผู้ใหญ่ก็มีเหมือนกันแต่ก็ยังโง่อยู่เพราะไม่เข้าวัดที่ถูกต้องไปเที่ยวหลงไหลอาจารย์ขลังอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ต้องการแต่อะไรน้ำมนต์น้ำพรพระเครื่องรางของขลังเอามาช่วยตัวให้พ้นไป ไม่เข้าหาธรรมะ นับถือศาสนาแต่ไม่เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ไปเชื่อไอ้สิ่งเหลวไหลอย่างนั้นไปกันมากบางคนก็เป็นเศรษฐีมั่งมีทรัพย์สมบัติแต่ไม่ศึกษาเรื่องพุทธศาสนาให้เข้าใจก็ถูกพระเหล่านี้เข้าไปใกล้ยุให้ทำอย่างนั้นยุให้ทำอย่างนี้เป็นเรื่องเหลวไหลส่งเสริมสิ่งชั่วร้าย มีเคราะห์มีอะไรขึ้นให้ไปสะเดาะเคราะห์ให้ไปปั้นศิวลิงไหว้เต็มวัดเต็มวาเหมือนกับที่เมืองไปแปดริ้วที่เขาลงข่าวนี่คือความเขลาดึงคนไปในทางเขลาไม่ดึงคนเข้าหาธรรมะ ไม่ดึงคนให้ฉลาดพระศาสนาจะไปได้อย่างไรอันนี้น่ากลัว อาตมารำคาญไอ้สิ่งเหล่านี้เห็นแล้วมันทนไม่ค่อยได้ มักจะพูดจาไปทางวิทยุบ้างอะไรบ้าง แต่วิทยุพูดแรงนักก็ไม่ได้ก็พวกโง่ๆมันยังใหญ่อยู่หลายคนเหมือนกันในวิทยุ ลาดตาเสียทีมาเอาแต่คุณหยุดได้แล้วเลยก็ไม่ได้พูดกันต่อไป มันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไหนเราพูดให้คนฉลาดกลับไม่ชอบที่ทางถูกกลับไม่ชอบแต่ทางหลงทางผิดแล้วก็เอากันไปต่างๆนานามันเป็นอย่างนี้แล้วโยมสังเกตดู เวลาใดก็ทำพิธีปลุกเสกคนไปกันมากมายทีเดียวไปกันหาเอาของอย่างนั้นเอาพระเครื่องเอามาห้อยคอเอานั่นเอานี่ที่เขาปลุกเสกกันไว้ไปอย่างนี้มันมีมากมายอย่างนี้ทั่วไป ครั้งหนึ่งไปเจอกันที่สงขลาอะไร ไอ้พวกหลอกชาวบ้านเนี่ย ยกกองไว้ตั้ง20 กว่าคนไปทำพิธีใหญ่ วิธีการก็ดี ชั้นแรกก็ส่งหนังไปก่อนหนังไปเที่ยวฉายตามบ้านนอกนะ สมภารที่สงขลาองค์หนึ่งแกสร้างโบสถ์30 ปียังไม่เสร็จแล้วก็เห็นว่าไอ้นี่พอหาเงินได้ ไม่รู้ว่าจะถูกต้มไปเที่ยวฉายหนังให้คนดูนับวันวันนั้นแหละอาจารย์วิเศษจะมาแล้วก็ชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่อะไรนักหนาไปรถไฟขบวนเดียวกันเสียด้วยวันนั้นพอลงจากรถก็เห็นเจ้าหน้าจังหวัดมานึกว่ามารับใครอยู่ มารับเราแล้วมั้งนึกในใจ ความจริงเปล่าแกมารับไอ้พวกบาบาเหล่านั้นไปที่วัดของแก ก็ไปศึกษาดูเรื่องราวเสร็จคืนนั้นโจมตีเลย เทศที่วัดแจ้ง โน่นก็ทำที่วัดแหลมทรายเทศที่วัดแจ้ง ใครอยากฉลาดมาวัดแจ้งใครอยากรู้ไปวัดแหลมทราย เราเลยเทศกันใหญ่เลยเทศดังเลยเทศเครื่องขยายเสียงเลยดัง พอเทศจบนายตำรวจ ชื่อลินพิษสัจจะอะไรลำพูนนะเดี๋ยวนี้ยังอยู่สงขลามากรุงเทพระยาเทมาถึงกราบบอกไปหลวงพ่อพูดครับพี่วันนี้พรุ่งนี้ผมจะจับไปพวกนี้มาแล้วนะแต่ให้มันทำพิธีก่อนจะได้ดูว่ามันทำยังไง พอทำพิธีได้สักครึ่งชั่วโมงสั่งจับเลยจับหมด ขนไปหมดเลย แหม ท่านเจ้าอาวาสวัดนั่งโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงไอ้ปัญญานี่มันมาทีไรแล้วมันทำเรื่องทุกทีนะ โกรธใหญ่เลยไอ้โกรธไปก่อนโกรธไปก่อนอย่าเข้าใกล้ตอนนี้โกรธอยู่ตาลุกเป็นไฟอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวจะเผาไหม้ ค่อยๆช้าๆวันหลังไปเจอไปกราบ กราบแล้วมองบอกใหม่ผมมาวันนี้มาสารภาพผิดนะ ว่าผมได้พูดอะไรคราวนั้นนะ แต่ว่าที่ทำผิดนี่เพื่อความถูกนะ ไม่ใช่ผิดเพื่ออะไรแกล้งทำผิดเพื่อความถูกต้อง ผมสงสารใต้เท้านะใต้เท้านี่มันที่หนึ่งในเมืองนี้ ไม่เคยมีใครมาต้มใต้เท้าได้ผมรักใต้เท้านับถือใต้เท้า ไม่อยากให้ใต้เท้าถูกหลอกถูกต้ม ไอ้พวกที่มากันนี่มันจะต้มใต้เท้าใต้เท้าได้อะไรมั่งอ่ะชี้แจงรายละเอียดให้ฟังได้สักเท่าไหร่ องค์กี่ใบแต่เท้าลงทุนซื้อสร้างโรงปรำเท่าไหร่อาหารต้องเลี้ยงไอ้พวกเหล่านี้แล้วพวกนี้มาทำพิธีมันให้อะไรมันขายแต่กรุดขายพระเครื่องขายนั่นขายนี่มันเอาเองทางนั้นได้เท่าได้ค่าดอกไม้ช่อละบาทเท่านั้นนะที่ได้สักกี่บาทไอ้พวกนั้นได้เท่าไหร่ผมเห็นแล้วผมไม่สบายใจเพราะเคารพในใต้เท้าผมไม่อยากให้ใต้เท้าเสียชื่อจึงพูดอย่างนั้น อ่อนลงไปนะ อ่อนลงไปเลยขอบใจแหมผมไม่ได้นึกเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ไอ้เราก็มีลูกไม้เหมือนกัน เรียกว่าไปยอท่านก่อนยอแต่เท้ามันเป็นที่หนึ่งในโลกคนเรามันชอบยอทั้งนั้นยอเสียก่อนยอเสร็จแล้วอธิบายให้ฟังว่านี่ผมรักใต้เท้าไม่อยากให้ใต้เท้าเสียชื่อไม่ให้ใครเขาเลื่องลือว่าเจ้าคณะเมืองสงขลาถูกไอ้พวกนั้นมันต้มผมรู้เรื่องอะไรอะไรผมรักใต้เท้าจึงทำอย่างนี้แกก็บอกดีขอบใจมากที่ได้ช่วยไว้ว่างั้นแล้วก็ไม่โกรธตั้งแต่นั้นมา ไปที่ไหนก็จับไม้จับมือดีอกดีใจว่านี่ปัญญามันรักเรา มันช่วยเราไว้ว่า ได้เรื่องนะแต่ครั้งแรกก็ต้องโจมตีงอแงไปเหมือนกันค่อยว่ากันทีหลัง มันไปต้มเลยแล้วก็ตำรวจจับนะ จับแล้วบอกว่าต้องออกจากเขตเก้าเขตตำรวจนครศรีธรรมราชอย่างนั้นนะออกพรุ่งนี้ออกกันหมดไปแล้วอย่าโผล่มาอีกทีหลังถ้าขืนโผล่มาอีกจับขึ้นศาลกันเลยตั้งแต่นั้นพวกนั้นไม่กล้าไปต้มแถวนั้นต่อไป มันก็ได้ผลเหมือนกันนะเอามาไปเจอข่าวต้องเล่นงานไอ้ของนี้เรามันต้องกล้าไม่ต้องกลัวไอ้พวกนี้พวกที่ ทำไม่ถูกต้องเนี่ยต้องโจมตีกันต้องทั้งพระทั้งชาวบ้านต้องว่าให้คนเข้าใจ เพื่อให้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรนะนี่ว่าวันนี้เราอัดวิดีโอเทปไว้ด้วยเอาไปออกที่ไหนๆก็ได้จะได้รู้กันมาวัดไหนมีงานสวดยักษ์แล้วพาไปถ่ายเลย ไปถ่ายก่อนถ่ายมาวัดนั่นเลยวิดีโอเทปออกถ่ายให้คนรู้ว่า ท่านปัญญานี่โจมตีแล้วไปวัดไหนก็ทำอะไรเห็นก็โจมตีเฉพาะหน้าเลยสมภารนั่งหน้ามันนี่ก็ไม่ให้เราจะให้มาที่ต้องให้มาเทศนี่ไม่ใช่มาส่งเสริมความโง่นี่ก็บอกเหมือนกันนะวันนี้ที่ให้มาเทศนะวันนี้มาสอนคนนะ ไม่ใช่มาส่งเสริมความโง่ความเขลาที่กำลังทำกันอยู่ในวัดนี้นะ ว่ากันอย่างนั้นเลย